นู่นลมมันพัดไปทางโน้นลูก
ดู
ดูอะไร
ดู
โอ้โห
อะไร
ดูอะไรอ่ะโอ้ยเล่นอะไรกันอ่ะ ว้าว ไหนแพ็กทำทำลูกโตๆสิ
พ่อดู
โอ้โห
โอ้โห มันมันลูกใหญ่ของเอฟพ่อทำไมลูกเล็กจัง
ลอยไปละ
ดู
อ้าวไม่ติดจุ่มทิ้งไว้อ้าวขึ้นยิงเออ
โอ้หมดแล้ว
ยังยังเอฟเอาจุ่มค้างไว้ลูกแล้วก็ยิงเออค้างไว้เอาเอาขึ้นมาอย่าเพิ่งยิงยิง โอ้ยชนพ่อเลยเว้ย โอ้โหโอ้โห
อะไร
โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
วิชุบโอ้โหไปแล้วแพ็กนู่น
โห ไปละไปละลูกใหญ่อ่ะไอแพ็กทำลูกใหญ่อ่ะ
นู่น ไปแล้วนู่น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 อุ้ยไปไกลเลย หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นใส่ประตูแล้วยังไม่หล่น
ดูสิ
สาม
นู่นไปไกลแล้วโอ้ยลอยอะ
ของพ่อลูกเล็กอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เอาเลยของเอแพ็กด้วยของเอแพ็กด้วย ยิงเลย
หนุนยื่นไปข้างหน้ายื่นไปข้างหน้าเออ
โอ้โห ใหญ่จริงๆ แตกไหมน่ะ
เอาขึ้นสูงๆแบบนี้สิลูก
เอ เอแพ็กลองยิงลองยิงช้าๆสิลูกเอแพ็กลองยิงช้าๆโอ้โห
ไม่ได้ใบพัดมันหมุนจังหวะเดียวทดลอง เอาขึ้นสูงๆเออ
โอ้โห เอามีลูกเล็กด้วยไปละ ไหนทำดูสิ
มาดู
โอ้โห
โอ้โห
มันวิ่งไปตามของพ่อหมดเลยนะ
วิ่งไปด้วยสิ วิ่งไปตามเขาด้วยสิ ทำได้ไหม
ไปวิ่งตามเลยวิ่งตามไปวิ่งตามไปสิ
โอ้โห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 
ดู
ลูกแฝดเลย
อะไร
มันลูกติดกันเป็นลูกแฝดเลย
อือหือ อือหือ
ดู
ไหนดูแม่ดูไอแพ็กอยู่นี่ ไหนยิงให้แม่ดูสิ ยิงใส่แม่สิ
หนุนยิงแต่ไม่กิ่งสิเอาจุ่มไม้จุ่มไม้
โอ้โห
ดู ดู
อือหือ ลม ลมไปทางนั้นพอดีเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะไรลูก พอแล้วเหรอ
มันหมดแล้วพ่อ
มันยังไม่หมดลูกมันยังจุ่มได้อยู่เออไอ้ไผ่ต้องจุ่มค้างไว้แล้วก็ยกขึ้น
ไหน
นั่นแหละต้องจุ่มค้างไว้แล้วก็ยกขึ้น
ดู
อือหือใหญ่จริงๆด้วยหล่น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 
โอ้ลูกนั้นลอยขึ้นสูงแล้วแพกนู่น
แปว แล้วก็กระแตกกระจายเป็นตัวเล็ก
เอา
โอ้โห
อะไร
ไปแล้วคู่กันไปแล้วสองลูก
งั้นเราพอแค่นี้เติมเติมก่อนไปเติมไปเติมน้ำยาก่อนไปเติมน้ำยาก่อนพอยังพอแล้วนะไป
เอ๊ะเติมน้ำจ้า
อ่าเติมน้ำยาขวดใหญ่ๆเลย
นี่
มาเข้าไปเติมให้ งั้นเรามือจับเพื่อน โอ้มันเหลือเพียบเลย
อะไรเหลือเพียบ
นู่นน่ะข้างในเหลือเพียบเลย
เออเด็กมีอยู่เด้อนี่หัวได้เด้อ
ยกขึ้น ยิง
ดู
เอายิงไปต่อสิลูกเล็กยังไม่หมดยิงอีกนั่นไง ยิงให้มันหมดก่อนสิลูกเล็กมันยังมีอยู่ อ่ะยิงไปเรื่อยอ่ะอย่าปล่อยสิ
ดู ดู
ยิงอีกในมือเออลูกเล็กมันยังไม่หมด
เอาไปไปมานั่งไป
อืมต่อมานะ ยิงให้มันหมดก่อนสิอย่าเพิ่งกดกดยาวๆไปยาวๆไปเออ
ดู
ตรงนี้
ชน
ลูก
ชนเลยครับ
เอา
อ้าว
เอาไปดูกรุงเทพ
ไปแล้วลูกใหญ่ของพ่อลูกใหญ่
ไหนอ่ะ
เป็นที่ตายแล้วเหรอ
ไม่ต้องกดมันได้ผมเพชรแต่มันห่างไว้
เออตาย
บ๊ายบายกันพอแล้วนะ ไอ้แพกแม่พอแล้วนะ เหนื่อยหรือยังยิงเนี่ยเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง
มาดู
โอ้โหลูกนี้ใหญ่มาก
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
ลูกมันเริ่มเลยเหรอ
ลูกมันเริ่มเลย
อือหืออยู่ในวงนี้เลยโอ้โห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